ดัจญาลไม่ใช่ตำนาน แต่ดัจญาลคือเรื่องราวของปีศาจที่มีอยู่จริง ปีศาจที่มีความน่ากลัว มีดวงตาข้างเดียว ดัจญาลคือปีศาจที่มีอำนาจแห่งความหลอกลวงมากที่สุด โดยเป้าหมายของมันคือผู้คนที่อ่อนแอ โดยมันจะหลอกเราว่ามันสามารถดลบันดาลสร้างทุกสิ่งที่เราต้องการได้ ซึ่งแท้จริงแล้วมันคือภาพลวงตา เมื่อไรที่เราตกเป็นทาสของมัน มันจะใช้เราเป็นเครื่องมือเพื่อทำในสิ่งที่มันต้องการ จากนั้นมันจะทำลายสิ่งที่มันบอกว่าจะให้เราจนหมดสิ้น และสำหรับใครที่ต่อต้านมัน ก็จะถูกมันฆ่าโดยไม่มีความปราณี ดัจญาลมันสามารถแปลงกายได้เพื่อให้เราหลงเชื่อ ในหลายครั้งมันแปลงกายเป็นบุคคลสำคัญระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวงการสื่อ หรือแวดวงการเมือง โฆษณาชวนเชื่อว่าจะมอบความศิวิไลซ์ให้กับพวกเรา แต่สุดท้ายเป็นเพียงลมปากเท่านั้น แต่ยังมีดัจญาลอีกประเภท ที่มันจะใช้กำลังและอาวุธ ในการข่มขู่และทำร้ายต่อผู้ที่ต่อต้านมัน พวกมันเหล่านี้มาในรูปแบบขบวนการ แปลงกายมาหลอกลวงประชาชนให้คล้อยตาม ว่าจะต่อสู้เพื่อศาสนา ต่อสู้เพื่อพระเจ้า ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมในสังคม บิดเบือนคำสอนของศาสดา ว่าบ้านของเราคือดินแดนดารุลฮันบี ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่เลย อาวุธเดียวที่จะต่อสู้กับดัจญาลพวกนี้ได้ คือความเข้มแข็งของจิตใจ ไม่อ่อนไหวหรือคล้อยตามคำหลอกล่อของพวกมัน เพราะสิ่งที่มันเสนอให้เรา เป็นเพียงมายากลและภาพลวงตาเท่านั้น ถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องถามตัวเอง ว่าเราจะอยู่ข้างดัจญาลปีศาจจอมลวงโลก หรือจะอยู่ข้างความถูกต้อง และดำเนินรอยตามแนวทางมุสลิมอย่างสันติสุข